สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมิตซูโปรปัง by ทอฟฟี่และเมย์นะคะ หลังจากที่เราหายหน้าหายหนวดเอ๊หายหน้าหายตาไปค่อนข้างนานหรือว่าสักพักหนึ่งเลยที่เห็นเพจเงียบๆนี่ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำเพจแล้วนะคะ คือเราป่วยแบบแพ็คคู่เลย เนื่องจากพี่ๆไปฉีดวัคซีนมา <laughs> แต่ติดติดโควิด เออ งงมากเมย์ก็เลยติดไปด้วยนะคะ แต่ตอนนี้คือเราสองคนหายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็ได้ทำการตรวจก่อนที่จะมาโชว์รูมเนาะก่อนที่เราจะมา อ่าพบปะผู้คนก็คือเราเช็คตัวเองเรียบร้อยแล้วว่าเราปลอดภัยคือเราไม่ติดแล้วเชื้อหายแล้วนะคะ เราถึงมาที่โชว์รูมเนาะและวันนี้เมย์มีรถจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าหนึ่งคันนะคะสำหรับรถรุ่น Xpander อ่าเกือบจะเป็น จี ที แล้ว Xpander Cross นะคะบอกเลยคันนี้สวยมากๆนะคะ เป็นการจองออนไลน์มาจากภาคเหนือเลยอ่าสำหรับรถคันนี้เราก็ได้ทำการบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บอกเลยว่า อ่าไฟแนนซ์เราผ่านตั้งแต่วันแรกเลยที่ลูกค้าเซ็นเนาะบอกเลยว่าเครดิตลูกค้าดีมากๆ แล้วก็ผ่านเร็วมากๆ แล้ววันนี้เมย์จะพามาชมรถคันนี้เลย Xpander Cross สีบรอนซ์เงินคันนี้ค่ะ นี่ สวยๆเด่นๆแบบนี้บอกเลยว่า เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Xpander Cross นะฮะ สำหรับใครที่ชอบความแบบสปอร์ตเรียบหรูแนะนำเป็น Xpander จี ที สำหรับใครที่ชอบแบบ ความถึกๆ หรือว่าสายแคมปิ้งขนของเยอะๆ หรือว่าอ่าแนะนำเป็น Xpander Cross คันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าความแตกต่างของ Xpander จี ที และ Xpander Cross จะมีในส่วนแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้า ก็คือของ Xpander Cross เขาจะมีแบบ <coughs> เขี้ยวๆแบบนี้มาให้นะคะ เป็นเขี้ยวๆช่องๆ เพื่อให้ลดระบายความร้อนได้ดี ก็คือทำให้เครื่องยนต์ระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะคะ และเด่นๆของรถคันนี้ที่เมย์แถมให้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวอักษร Xpander Cross สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวอักษรเกรดพรีเมียมที่เราเลือกให้กับลูกค้านะคะในแต่ส่วน อนอกนั้นจะเป็นที่ลูกค้า create หรือแบบ เลือกดีไซน์เองว่าลูกค้าชอบรถแบบไหนลูกค้าก็จะเลือกชุดแต่งแบบนั้นนะคะอ่าและอีกหนึ่งอย่างในการแถมของรถที่เมย์แถมของรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนนี้เลยสเกิร์ตด้านหน้านะคะ จะเป็นในของสเกิร์ตสำนักเน็กไอ้ไม่ใช่เน็กเตอร์สปอร์ตไรเดอร์ฮะบอกเลยว่าพี่อ่าพี่ต่อยอ่าลูกค้าชื่อพี่ต่อยเนาะพี่ต่อยชอบความที่แบบความถึกๆบึกๆแบบนี้นะคะและด้านหน้าของเขาจะมีในส่วนของ diffuser ทำให้ลู่ลมได้ดีมากๆแบบนี้มาให้ด้วยนะคะก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ก็คือเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะสีสีสเกิร์ตของเขาเนาะแล้วก็ตรง diffuser ของเขาจะเป็นสีดำด้านมาพร้อม ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะ <laughs> เอาไว้ลากเอาไว้ลากจูงเนาะเอออันนี้ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เด่นๆมาให้นะคะสำหรับใครที่ชอบแบบความถึกบึกบึนแบบนี้ก็แนะนำเป็นชุดแต่งของ Sport Rider ชุดนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ คือคันก่อนหน้านี้เราก็ปล่อย Xpander Cross ไปนะคะแต่เป็นชุดแต่งสำนักอ่า Nectar ชุดแต่งสำนัก Nectar ก็สวยไม่แพ้กันเนาะคันคันก่อนหน้านี้ที่เราปล่อยไปแต่เราไม่ได้รีวิวเนื่องจากอ่าเราป่วย เนาะก็เป็นรูปภาพแทนนะคะอ่ะและ Xpander Cross นะคะ ไฟของเขาไฟด้านหน้าเพิ่มเติมนิดหนึ่งอ่ะไฟด้านหน้าของ Xpander Cross ก็คือจะแตกต่างจากตัว จี ที ของตัว จี ที ของเขาจะเป็นแบบ T-shape แต่อันนี้ของ Xpander Cross จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาให้อยู่แล้วนะคะอ่าก็จะเป็นแบบนี้เลยก็คือ ดีไซน์ของชุดแต่ง Xpander Cross ก็เป็นแบบ อ่าแนว Advanced Dynamic Shield คือกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ ด้านหน้ามีขนาดใหญ่ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาให้เนาะ และด้านข้างของ Xpander Cross นะคะ ก็จะมีในส่วนของการติดซุ้มล้อแบบนี้มาให้เนาะซุ้มล้อกาบข้าง ก็คือติดจากโรงงานมาให้อยู่แล้วสำหรับสำหรับ Xpander Cross คือไม่จำเป็นต้องแต่งอะไรเยอะมาก ก็ทำให้รถคันนี้ดูหล่อสวยมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่เป็นสีบรอนซ์เงินด้วยบอกเลยว่า สีบรอนซ์เงินนี่ทำให้รถดูแบบ เรียบหรูดูแพงมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็น Xpander จี ที หรือว่าจะเป็น Xpander Cross คือสีของเขามันสวยแล้ว เราแต่งอะไรเข้าไปก็คือเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถได้ดีมากๆเลยเนาะและเป็นอะไรไปไม่ได้ในส่วนของเบ้ามืออันนี้เราก็แถมให้ลูกค้าเพิ่มเนาะอันนี้ก็พี่ต่อยเลือกเป็นสีโครเมียมนะคะ เพื่อให้มันกลมกลืนกับตัวสีรถ แล้วก็ให้มันเข้ากันกับตัวที่เปิดประตูตรงนี้อ่า เป็นสีโครเมียมเหมือนกัน คือเราไม่ต้องไปซื้อที่ครอบเพิ่มเลยนะคะ ก็กลมกลืนเนาะ และก็ในส่วนของคิ้วกันสาดเราแถมให้นะคะ ก็มีขนาดความยาว สาม นิ้ว แข็งแรงทนทานนะคะ ในส่วนของฟิล์ม ฟิล์มเป็นฟิล์ม Ultimate เรารับประกันให้ สิบ ปีนะคะ เราจะมีใบประกันฟิล์มให้กับคุณลูกค้าทุกคันเลยที่เราติดตั้งให้นะคะ เปอร์เซ็นต์เลือกได้ หกสิบ แปดสิบ เลือกได้หมดเลยนะคะ อันนี้พี่ต่อยก็เลือกเป็นด้านหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบความเป็น private ก็รอบคัน แปดสิบ ได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Xpander Cross นี่เลย เขาจะมีในส่วนของราวหลังคามาให้แบบนี้นะคะอันนี้เอาไว้ใส่พวกเขาเรียกว่า rack หลังคา หรือไว้บรรบรรทุกของสำหรับใครที่ขนของเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าอ่า Xpander Cross ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเนาะ อ่ามาด้านหลังกันต่อ มาดูสิ่งที่เราแถมด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านท้าย แบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นสเกิร์ตแบบ <coughs> ปลายท่อเหลี่ยมสีโครเมียม ปลายเป็นเป็นท่อคู่นะคะ ในส่วนของตรงกลางตรงนี้สเกิร์ตเอ้ยไม่ใช่สเกิร์ตในส่วนของตรงกลางตรงนี้ของเขาจะเป็นไฟเบรกดวงที่สี่อ่าไฟเบรกดวงที่สามอยู่จะอยู่บนอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าดิดิเอ้ยไม่ใช่ diffuser ดิเขาเรียกว่าตรงสปอยเลอร์ <laughs> ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่สปอยเลอร์ อันนี้ตรงสเกิร์ตของเขานะคะจะเป็นไฟเบรกดวงที่สี่มาให้อ่าบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็detail ของเขาก็จะมีแบบลวดลายตั้งแต่ด้านด้านข้างของรถเลยนะ ด้านข้างของรถยาวมา นี่เป็น อ่าลูกคลื่นมาให้เลยด้านตรงกลางแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็ตรงสติกเกอร์ Sport Rider ตรงนี้เป็นสติกเกอร์อ่า สาม ดี แบบพรีเมียมบอกเลยว่าติดหนึบไม่หลุดแน่นอน <laughs> และก็ในส่วนในส่วนของความสวยของ Xpander Cross หรือชุดแต่งแล้ว เราก็ยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วยกันทั้งหมด อ่าด้วยการติดเซ็นเซอร์ด้วยกันทั้งหมด สี่ จุด เช่นเคยเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ตรงกลาง สอง ฝั่งมาให้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ที่เราติดให้ลูกค้าเพิ่มเนาะบอกเลยว่านอกจากจะได้ความสวยแล้วยังได้ในเรื่องของความปลอดภัย full option มากๆ โอ้โห
วัยรุ่นสองขีดเสียงยังไม่หายดีนะคะ
<laughs> อ่าใช่
เสียงยัง
<laughs> เสียงแมวมาดูภายในกันต่อที่เมย์แถมให้กับพี่ต่อยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ พรมกระดุมคอลูกเต็มคันแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ด้านหน้ายาวถึงที่ใส่สัมภาระด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Xpander จี ที สองพัน เอ้ย Xpander Cross หรือ Xpander จี ที สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นชุดซ่อมป่าฉุกเฉินเนาะ และด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอเพดานขนาด สิบสี่ นิ้ว ติดตั้งเพิ่มให้ได้ แล้วก็ อ่าหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้นะคะ แรมสอง ROM สามสิบสอง อ่าบอกเลยว่า อ่าสวยมากๆ แล้วก็แถมให้เยอะมากๆเลยนะคะอ่าและอีกทางหนึ่งที่ภายในที่เมย์ติดตั้งเพิ่มให้ก็จะเป็นในส่วนของ scuff plate เนาะอันนี้ตอนแรกไม่ได้อยู่ในรายการ อันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มให้โดยที่ไม่ต้องขอเนาะคือ ทางโปรปังตอนนี้แถมเยอะมากๆ ลูกค้าคนไหนที่กำลังดูรถหรือตัดกำลังตัดสินใจอยู่ มาคุยกับเราได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนมาคุยกันได้ เพราะว่าเมย์
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์ค่ะไม่ต้องรอถึงสิ้นปี
ใช่อ่าใช่ เพราะว่าแคมเปญเหมือนกัน ดอกเบี้ยเหมือนกันนะคะสำหรับอ่าโปรโมชั่นเนาะแล้วก็มาคุยกันเลยตอนนี้ เพราะว่าเมย์กับพี่ฟี่รถแรกแจกแถมมากเลยตอนนี้ <laughs> รถแรกแจกแถมสุดๆนะลูกค้าคนไหนที่กำลังดูแนวทางอยู่ว่าอยากได้แบบนั้น อยากได้แบบนี้มาคุยกับเราได้เลยนะคะ หรือมีแผนจะใช้รถในเดือนหน้าหรือสิ้นปี อยากรับรถก่อนสิ้นปีก็มาคุยกับเรา เพราะว่าเราเรามีรถพร้อมส่งมอบด้วยความที่อ่ามิตซูพระนครสาขาสายไหมเป็นสาขาแรกเอ้ยไม่ใช่สาขาแรกเป็นสาขาที่ขาย Xpander เยอะที่สุดเลยนะคะ และเราก็มีรถสต็อกแบบแน่นๆ จุกๆเลย มีพร้อมส่งแน่นอนลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าไม่จะไม่ได้รับรถเนาะและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากแต่งแบบนี้หรือว่าอยากดู รถคันรถรุ่นอื่น แต่งแบบไหนก็เม้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์กับพี่ฟี่จัดการเอ้ยไม่ใช่จัดการเดี๋ยวจัดให้อ่าเดี๋ยวจัดให้เลยว่าลูกค้าอยากดูแบบไหน หรืออยากให้เราช่วยแนะนำวิธีการเกี่ยวกับไฟแนนซ์หรือว่าอยากขอคำปรึกษาเรื่องอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆจากเพจมิตซูโปรปัง by เซลเมย์ค่ะอ่ะ by ท็อฟฟี่และเมย์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ